สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆี่นะคะวันนี้ช่องน้องชมพู่พาบ้านราคาถูก EP พิเศษที่1.2.2นะคะพี่พี่ขาวันนี้หนูก็ได้มีพ้าหลากหลายมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมนะคะฝากพี่ๆี่ที่เข้ามาชมใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของหนูนะคะพี่วันนี้หนูก็มีมาฝากหลากหลายรายการเลยนะคะดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูด้วยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่พี่ขามาชมกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะรายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จวัดละครังนะคะองค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์เลยนะคะพี่พี่ขาถ้าหนูผู้ชื่อพระองค์ไหนผิดต้องขออภัยนะคะรายการต่อไปรายการที่สองคะ่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่3ก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่4ี่เป็นวัดเกตชัยโยนะคะอยากดูรูปภาพองค์ไหนเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาสอบถามหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะพี่ๆคะ่ะ รายการต่อไปกันเลยนะคะรายการต่อไปรายการที่ห้านะคะองนี้เป็นหลวงพ่อแพรนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะนี่นะคะรายการต่อไปรายการที่หกคะ่ะองนี้เป็นหนูจำหลวงพ่อไม่ได้นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจอยากปิดสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทค่ะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะรายการต่อไปรายการที่7จ่ะขาองค์นี้เป็นนางพญานะคะสักครู่นะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่8นะคะเป็นนางพญานะคะแต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อแตกต่างกันนะคะพี่ชอบองค์ไหนหมายเลขไหนบอก EP กับหมายเลขให้ถูกต้องนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่เก้านะคะองค์นี้ก็จะเป็นนางพญาอีกหนึ่งองค์นะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบนะคะเป็นถ้ำเสือนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะหนูไม่ทราบพระนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบสองนะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะ สักคู่นะคะพี่เป็นเนื้อดินนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบสามนะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบพระนะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะถ้าองค์ไหนหนูพูดผิดหรือว่าไม่ทราบพระนะคะเพราะว่าหนูเองก็ไม่ค่อยรู้จักพระเหมือนกันนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการสิบสี่นะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะพี่สักครู่นะคะสักครู่นะคะรายการสิบสี่นะคะเป็นหด่งโปรทิมนะคะพี่ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบห้านะคะพระพุทธชินราชนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่16นะคะเป็นหลวงปู่หมุนเนื้อดินนะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะองค์ละ100บาทหมดทุกองค์นะคะพี่มีบริการเก็บเงิเงนปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทนะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะสําหรับพี่ๆท่านไหนที่สะดวกปลายทางหนูขอใ หนูขอให้พร้อมรับของก่อนจริงๆนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสั่งแล้วไม่รับของหนูจะไม่สามารถให้สั่งช่องหนูได้อีกนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สิบแปดนะคะ จำชื่อพระไม่ได้นะคะเป็นเนื้อดินนะคะอยากดูรูปองค์ไหน,ไห,นหมายเลขไหนเพิ่มเติมสามารถทักแชททักในไลน์ได้เลยนะคะพี่พี่รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะสักครู่นะคะพี่พี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่2 0ิเป็นชินราชนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยีสิบเอ็ดเป็นโสธรน,นะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะอีกด้านหนึ่งเป็นรอห้าแบบนี้นะคะรายการต่อไปรายการที่ยีสิบสามค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ๆคนไหนชอบเหรียญไหนองค์ไหนหมายเลขไหนสามารถบอกอีพีกับหมายเลขหนูได้นะคะอยากปิดก็โทรมาได้นะคะหรือว่าพี่ๆคนไหนอยากขอรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะองค์ละหนึ่งร้อยบาทหมดทุกองค์เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระอาจารย์ฟันนะคะสักคู่นะคะพี่เดี๋ยวหนูปรับกล้องแป๊บหนึ่งคะ่ะ รายการต่อ right ไ um, ปค่ะรายการที่ยีสิบห้ A, um. saying, านะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ย6นะคะองค์นี้จะเป็นลีลานะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยีสิบเจนะคะองค์นี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะองคนี้หนูไม่ทราบพะนะคะอุ้ยขออภัยนะคะพี่หนูชนกล้องรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้เป็นชินราชนะคะเป็นเนื้อดินนะคะพี่พี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบค่ะองนี้จะเป็นคูบาบุญชุ่มนะคะเป็นอกเกตคูบาบุญชุ่มนะคะพี่ๆคนไหนชอบหรือสนใจนะคะอยากปิดก็โทรมาหาหนูได้นะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะองนี้ก็เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะเป็นนางกวักนะคะพี่ อง์ละหนึ่งบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่60บาทนะคะถ้าพี่พี่ท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่สาคสะสองค่ะนี้เป็นพารอดนะคะเป็นเนื้อดินค่ะพี่พี่ขารายการต่อไปคะ่ะรายการที่สาสิบสามก็จะเป็นพารอดนะคะอันนี้ก็เนื้อเก่าเก่าสวยสวยเหมือนกันนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่3ามนะคะองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่ๆคนไหนชอบสะสมหรือชอบเก็บนะคะพระหนูตอบโจทย์มากๆนะคะเป็นพระบ้านที่เหมามาใหม่ๆทุกๆวันนะคะองค์ละแค่หนึ่งรอยบาทนะคะพี่หนูดูพระไม่เป็นนะสามารถมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ อยากปิดก็โทรมาหาหนูได้เลยนะรายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่พี่องนี้เป็นรอเก้านะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบหกนะคะหนูไม่ทราบ่ะนะคะเพราะว่าเหรียญสึกแล้วนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะอันนี้เป็นสมเด็จโตคะ่ะพี่พี่เป็นเนื้อดินนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะองค์นี้หนูไม่ทราบระนะคะเป็นเนื้อดิน,นะค่ะพี่รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สี่สิบนะคะองค์นี้หนูไม่ทราบระนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่สี่ิบเอ็ดนะคะเป็นชินาราชนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่สี่สิบสองสี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะกคู่นะคะพี่เดี๋ยวหนูสูมให้พี่พีได้เห็นกันชัดๆนะ วัดห้วยมงคลนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสี่สิบสามนะคะองนี้เป็นเสือนะคะเขียนว่าชัยบาดาลจังหวัดลบบุรีคะ่ะวัดหนองเต่าค่ะพี่แต่หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ 44นะคะพี่พี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะถ้าเสียงหนูเบาต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีหนูไม่สบายเจ็บคอนะคะก็เลยพูดไม่ค่อยดังเท่าไหร่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่45นะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบผราเหมือนกันนะคะพี่ๆคนไหนชอบองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะสามารถโทรมาปิดกับหนูได้นะคะตามช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านบนคลิปเลยนะพี่ๆขารายการต่อไปรายการที่46นะคะองค์นี้จะเป็นพระครูสุนทรน,นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่47นะคะอันนี้หนูไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะเหมือนนางกวักนะคะพี่น่าจะเป็นนางกวักนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่48นะคะองนี้เป็นวัดทับนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่49นะคะอันนี้หนูไม่ทราบวัด อ๋อท้าวเวสสุวรรณวัจ,จุรามณีนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบนะคะอันนี้เป็นลอห้านะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะอันนี้เป็นลอเก้านะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบสองนะคะอันนี้หนูไม่ทราบระนะคะรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสามเป็นหลวงพ่อคูณนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบสี่เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบห้านะคะเป็นสมเด็จโตนะคะรายการต่อไปรายการที่ห้าสบหกค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่ห้าสิบแปดนะคะเมื่อกี้ห้าสิบเจ็ดอันนี้ห้าสิบแปดนะคะอันนี้เป็นโสทอนนะคะองลาหนึ่งร้อยบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอยู่ที่หกสิบบาทนะคะถ้าพี่พี่ท่านไหนสะดวกโอนหนูจะส่งของให้ฟรีนะรายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะพี่พี่ขาอันนี้เป็นครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกสิบนะคะองค์นี้เป็นพระอาจารย์สมชายนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกสิบเอ็ดเป็นหลวงปู่แหวนนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่หกสิบเอ้ยเมื่อกี้รายการที่หกสิบน,นะคะต่อไปก็ หกสิบเอ็ดนะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะพี่รายการต่อไปรายการที่อันนี้หกสิบเอ็ดนะคะพี่ต่อไปรายการที่หกสิบสองค่ะเป็นเดียนชินาราชนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อสมชายนะคะรายการต่อไปรายการที่หกสิบสี่ค่ะเป็นหลวงพ่อแพรนะคะรายการต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะเป็นหลวงพ่อสุดนะคะ รายการต่อไปคะ่ะรายการที่หกสิบหกนะคะพ่อหลวงพ่อเงินนะคะไอหลวงพ่อค่านะคะต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะอันนี้เงเป็นหลวงพ่อจงคะ่ะพี่พี่รายการต่อไปรายการที่หกสิบแปดค่ะองคนี้เป็นพระอาจารย์หลวงปู่สุขนะคะ รายการต่อไปคะ่ะหกเก้านะคะหกแปดเมื่อกี้หกแปดนี้หกเก้านะคะหนูมไม่ทราบผับนะคะต่อไปคะ่ะรายการที่เจ็ดสิบนะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เ็นหลวงพ่อผางนะคะรายการต่อไปคะ่ะรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะแบบหนึ่งนะคะน่าจะใช่นะคะพี่แป๊บ,บนึ่งนะเจ็ดสิบสองนะคะพี่อันนี้เจสิบสองนะอันนี้หนูไม่ทราบผะนะคะเป็นเนื้อดินนะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่เจสิบสามค่ะอันนี้หนูก็ไม่ทราบผักนะคะเป็นเนื้อดินนะคะก็หมดแล้วนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูองค์ไหนไหมายเลขไหนสามารถทักไลน์มาสอบถามหนูได้เลยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เปิดมาชมคลิปหนูด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนหนูด้วยนะคะสําหรับ EP นี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากคะ่ะ